สวัสดีครับนี่คือรอบภูมิภาคจากจังหวัดภูเก็ตจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดภูเก็ตที่พบผู้ติดเชื้อในชุมชนตกค้างก่อให้เกิดการบริหารจัดการและแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า อย่างครบวงจร ที่นี่คือคลินิกอุ่นใจศูนย์บริหารจัดการผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบครบวงจร ทั้งที่มีผลการตรวจ เอ ที เค เป็นบวกหรือจากคลินิกแพทย์จากคลินิกแลบที่แรกในประเทศไทยเพื่อให้การบริหารจัดการไม่ให้ผู้ติดเชื้อในชุมชนตกค้างรวมถึงการขยายโอกาสให้ผู้ติดเชื้อทุกรายเข้าถึงการบริการที่รวดเร็วและสะดวกวันนี้เรามาดูการทำงานของคลินิกอุ่นใจตามผมมาเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่คลินิกอุ่นใจนะครับยืนอยู่กับคุณหมอสวัสดิ์ชัยครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณหมอครับเล่าให้ฟังนิดนึงว่าศูนย์แห่งนี้เนี่ยเรามีวัตถุประสงค์เนี่ยจัดตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
เดิมทีเนี่ยเท่าที่จำกันได้เมื่อปลายเดือนที่แล้วนะครับที่ยอดของผู้ติดเชื้อในจังหวัดภูเก็ตที่ทะยานขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนั้นก็มีปัญหาว่าเอ๊ะคนไข้เอ่ยเจ้าหน้าที่เอ่ยเราจะมาเจอกันได้ยังไงคลินิกอุ่นใจก็ตอบโจทย์ตรงที่ว่าเป็นศูนย์ประสานงานโควิดเราเรียกว่าโควิด Administration Center ของจังหวัดนะครับซึ่งจะคอยประสานงานระหว่างคนไข้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วก็ทางจังหวัดเพื่อที่จะหาแนวทางในการช่วยเหลือด้วยกันนะครับ
ศูนย์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ไหนยังไงครับคุณหมอครับ
ตั้งอยู่ ตรงอาคารหอประชุมแห่งใหม่ของศาลากลางนะครับซึ่งท่านผู้ว่าณรงค์ก็มอบสถานที่นี้ให้เพื่อบริการประชาชนในส่วนที่เป็นโควิดนะครับ
แล้วหลักๆของศูนย์อุ่นใจตรงนี้คลินิกอุ่นใจเรามีการแบ่งการทำงานเป็นส่วนสัดส่วนแบ่งกันยังไงครับคุณหมอครับ
โดยหลักๆแล้วอุ่นใจมีสองส่วนนะครับส่วนที่เป็น call center ก็คือจะรับเรื่องปรึกษาของประชาชนทั้งจังหวัดนะครับส่วนนี้จะให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ส่วนที่สองก็คือส่วนที่เป็น operation ในในในหอประชุมแห่งนี้นะครับก็จะรับคนไข้
ครับ
เพื่อเข้ามาสู่กระบวนการรักษานะครับไม่ว่าจะเป็น confirm ว่าคนติดเชื้อโควิดแน่ๆหรือว่าผ่านไปในกระบวนการเอ็กซเรย์ปอดหรือว่ารับยาหรือว่ากระจายไปยัง ศูนย์ควบคุมกักกันดูแลโรคโควิดนะครับที่กระจายอยู่ทั่วทั้งเกาะภูเก็ตนะครับ
ครับ ครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวคุณหมอพาผมไปดูด้านในได้ไหมครับว่าพี่ๆเขาทำงานกันยังไงนะครับ
ได้ครับเรียนเชิญครับ
ได้ครับคุณหมอเชิญเลยครับ
ตรงนี้เป็นจุดลงทะเบียนนะครับเริ่มต้นเรา บอกก่อนเลยว่าเราดีไซน์คลินิกอุ่นใจแห่งนี้เพื่อที่จะเป็นเป็น self-service คือบริการตนเองเป็นส่วนใหญ่นะครับเราจะแบ่งโซน ผู้สัมผัสเชื้อกับโซนเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะลดการสัมผัสระหว่างกันนะครับ
ครับ
ผู้ป่วยหรือว่าคนไข้ที่สงสัยว่าจะติดเชื้อเนี่ยก็จะอยู่ด้านนอกแล้วก็เรา ร่นระยะหรือว่าบูรณาการเรื่องการลงทะเบียนให้รัดกุมและก็เร็วยิ่งขึ้นและก็ง่ายต่อการที่จะมาลงทะเบียนจุดนี้เป็นจุดที่ลงทะเบียนแรกที่คนไข้เข้ามานะครับเราก็จะมีการซักประวัติเบื้องต้นแล้วก็ตรวจเช็คสิทธิ์อะไรต่างๆในขั้นตอนเดียวนะครับหลังจากนั้นคนไข้ก็นั่งรอใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับหลังจากนั้นเราก็จะ move ไปใน station อื่นต่อไป
ครับ
นะครับ
สำหรับการสื่อสารแล้วครับคุณหมอดูเหมือนว่ามันจะมีกระจกกั้นอยู่ใช่ไหมครับสำหรับคนที่มาด้านนอกเป็นประชาชนแล้วก็กับเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการสื่อสารยังไงอะครับ
ครับ เราเราใช้วิธีติดต่อกันทาง ไมโครโฟน wireless นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะสื่อสารกันด้วยเสียงผ่านไมโครโฟนนะครับ
ครับตอนแรกๆของนี้มีประชาชนเนี่ยเยอะไหมครับคุณหมอครับ ที่มาใช้บริการตรงนี้
เริ่ม แรกๆที่เราเปิดคลินิกใหม่ๆเนี่ยมีผู้มารับบริการ น่าจะวันหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย รายนะครับแต่อย่างที่บอกว่า พอเราสามารถที่จะนำคนไข้เข้าสู่ระบบการรักษาได้เยอะขึ้นทุกๆวันก็จะลดลงเหลือประมาณวันละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงทุกวันนี้เนี่ยอาจจะเหลือแค่ตัวเลขหลักสิบเท่านั้นเองนะครับบางวันก็ สิบกว่าบางวันก็น้อยกว่าสิบเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษา
ดูเหมือนว่าจากจำนวนปริมาณผู้ติดเชื้อในจังหวัดภูเก็ตลดลงเป็นเรื่องของการประสบความสำเร็จทางด้านสาธารณสุขของจังหวัดภูเก็ตหรือไม่ครับและก็อีกสำคัญก็คือศูนย์แห่งนี้เป็นศูนย์แบบครบวงจรแล้วก็อาจจะนำร่องแห่งแรกของประเทศไทยด้วยใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ก็ดูจากตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ลดลงหลังจากที่เปิดคลินิกอุ่นใจนะครับก็เราก็ประเมินเบื้องต้นว่าก็ตอบโจทย์ในหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ภูเก็ตก็เป็นจังหวัดนำร่องในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของการเปิดรับนักท่องเที่ยวเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราพยายามที่จะนำร่องเพื่อที่จะบูรณาการไปใช้ในภาคส่วนที่อื่นๆในประเทศถือเป็นความภาคภูมิใจและความสำเร็จของทีมรักษาโควิดของจังหวัดภูเก็ต
คุณหมอครับหลังจากที่ประชาชนเดินทางเข้ามาแล้วก็ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วซักประวัติแล้วนั่งรอที่อีกห้องนู้นแล้วตรงนี้เป็นจุดยังไงครับคุณหมอ
ก็ถัดจากจุดลงทะเบียนเมื่อสักครู่นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดสวอปก็คือการ เก็บตรวจเชื้ออีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเราจะได้ยืนยันว่าคนไข้นั้นติดเชื้อแบบไหนและก็จะได้เข้าสู่กระบวนการรักษาที่ถูกต้องนะครับ
เราใช้วิธีการอะไรในการตรวจตรงนี้ครับคุณหมอ
เราจะเก็บสารคัดหลั่งจากหลังโพรงจมูกนะครับก็เป็นวิธีการมาตรฐานที่ทำกันทั่วไปนะครับ
ใช้เวลากี่นาทีได้ครับสำหรับที่ที่จะต้องรอฟังผลนะครับ
ครับตอนนี้มีสองส่วนส่วนแรกก็คือที่เราเรียกว่า เอฟ ไอ เอ เอฟ ไอ เอ ก็คือการตรวจ เ, บื้องต้นแบบเร่งด่วนเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะรู้ผลภายในครึ่งชั่วโมงนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็เรียก พี ซี อาร์ พี ซี อาร์ ก็คือเป็นวิธีการมาตรฐานที่จะวินิจฉัยว่าท่านเป็นโควิดนะครับอันนั้น ก็จะได้ผลกลับมาอีกประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงถัดไปนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษาได้ถูกต้องนะครับ
หลังจากประชาชนทราบผลแล้วตรงนี้ครับคนที่เป็นบวกเราจะทำยังไงต่อคนที่เป็นลบเราจะทำยังไงต่อครับ
ครับ สำหรับคนที่เป็นลบก่อนเป็นลบเนี่ยเราก็จะให้สังเกตอาการตัวเองที่บ้านและก็มาตรวจซ้ำอีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันแล้วแต่ว่าความเสี่ยงถึงระดับไหนนะครับส่วนคนที่ผลเป็นบวกอันนี้เราก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษาเลยนะครับแล้วก็จะไปสู่ ส่วนนิ่งของการรักษาซึ่งเดี๋ยวผมจะ พาไปชม
ใช่ครับ คุณหมอครับห้องนี้เป็นห้องเอ็กซเรย์ตรงนี้มันมีความสำคัญยังไงกับศูนย์คลินิกอุ่นใจอ่ะ
ส่วนนี้เป็นส่วน ห้องของเอ็กซเรย์ปอดนะครับซึ่งเรานำเอ็กซเรย์ปอดมาไว้ที่คลินิกอุ่นใจเพื่อความสะดวกในการประเมินคนไข้เบื้องต้นว่า ความรุนแรงของโรคนั้นลงปอดหรือเปล่านะครับถ้าเกิดลงปอดเราก็จะได้นำส่งโรงพยาบาลแต่ถ้าไม่ลงปอดหรืออาการสีเขียวหรืออาการไม่รุนแรงเราก็สามารถที่จะให้คนไข้มีทางเลือกในการทำ home isolation คือรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านหรือไม่ก็ถ้าที่บ้านไม่สะดวกเราก็จะมีสถานที่กับการรักษาโรคที่ทางรัฐจัดให้ไม่ว่าจะเป็น Hospital ไม่ว่าจะเป็น Community Isolation หรือว่าโรงพยาบาลสนามต่างๆนะครับอันนี้เราก็เตรียมพร้อมที่จะให้บริการ
ดูเหมือนว่าศูนย์แห่งนี้ไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่เนี่ยมีแพทย์มาประจำอยู่ด้วยครับคุณหมอ
ใช่ครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการให้คำปรึกษาและก็การรักษาอย่างถูกต้องนะครับเราก็จะจัดทีมแพทย์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่องไม่ว่าการจะวินิจฉัยจากฟิล์มเอ็กซเรย์เมื่อกี้สักครู่แล้วก็การซักประวัติอาการต่างๆซึ่งทุกอย่างก็จะทำแบบแยกส่วนก็คือไม่ได้สัมผัสผู้ป่วยโดยตรงนะครับ
คุณหมอครับพอเราเดินเข้ามาในห้องนี้แล้วเป็นห้องอะไรครับผม
ห้องนี้เป็นศูนย์ปฏิบัติการ call center นะครับของคลินิกอุ่นใจแห่งนี้นะครับความจริงศูนย์นี้เป็นการบูรณาการร่วมกันของหลายภาคส่วนนะครับส่วนแรกก็คือส่วนที่ควบคุมโดย
ครับ
คุณหมอเลอศักดิ์นะครับซึ่งท่านเป็น รองผู้อำนวยการของโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับ
ครับ
ซึ่ง ท่านได้ควบคุมกำกับดูแลศูนย์แห่งนี้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับซึ่งโดยหลักๆแล้วก็จะทำงานตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อที่จะรับเรื่องปัญหาร้องเรียนหรือว่าปัญหาคาใจหรือว่า ส่วนคนไข้ที่ไม่รู้จะไปไหนมีเรื่องคับข้องใจคลินิกแห่งนี้ก็จะสามารถที่จะตอบคำถามได้
คุณหมอครับนอกจากเป็นห้องศูนย์ call center ตรงนี้แล้วยังมีห้องอื่นๆอีกใช่ไหมครับการทำงานของคลินิกแห่งนี้
ใช่ครับคลินิกแห่งอุ่นใจแห่งนี้ก็จะมีการทำงานหลายภาคส่วนนะครับก็มีห้อง call center แห่งนี้และก็ห้องเอ่อเกี่ยวกับดูแลรักษาคนไข้แบบครบวงจรเดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะครับ
ได้ครับ ภายในศูนย์บริหารจัดการผู้ติดเชื้อโควิดแบบครบวงจรหรือคลินิกอุ่นใจยังมีการให้บริการติดต่อสอบถามประสานงานแบบจุดเดียวจบ One Stop Service Call Center จำนวน ยี่สิบ คู่สายครับที่หมายเลข ศูนย์ เจ็ด หก สอง ห้า สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ เป็นประจำทุกวัน Call Center คลินิกอุ่นใจสามารถที่จะสอบถามเรื่องอะไรได้บ้างเราไปพูดคุยกับนายแพทย์เลอศักดิ์ลีนะนิติกุลรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตไปฟังคุณหมอเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการทำงานของ Call Center คลินิกอุ่นใจว่ามีภารกิจทำอะไรกันบ้างครับ
ภูเก็ตโควิด สิบเก้า Call Center นะครับก็เป็นส่วนที่เราเปิดบริการเสริมขึ้นมาด้วยดำริจาก ทางท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเขตสุขภาพที่สิบเอ็ดร่วมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับได้มีดำริและมีข้อสั่งการให้ เกิดการเปิด call center แห่งนี้ขึ้นมานะครับโดยใช้หมายเลข ศูนย์ เจ็ด หก สอง ห้า สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ นะครับเป็นหมายเลขเดียวที่มี ยี่สิบ คู่สายนะครับ จริงๆแล้วเดิมตั้งใจที่จะเป็น call center ที่รองรับปัญหาเกี่ยวกับ การที่ประชาชนเนี่ยได้รับการตรวจ Antigen Test Kit หรือว่า เอ ที เค เป็นบวก แล้วรู้สึกว่าไปต่อไม่ถูกไม่รู้จะไปไหนไม่มีที่พึ่ง ก็โทรมาที่เบอร์นี้เพื่อให้คำแนะนำแล้วก็แนะนำแนวทางในการตรวจเพิ่มเติมนะครับ แต่จริงๆเราก็เรากับทีมงานก็คุยกันว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย สายที่โทรเข้ามาคงไม่ได้มีเฉพาะเรื่อง การตรวจ Antigen Test ที่เป็นบวกเท่านั้น ซึ่งหลังจากที่เราเริ่มเปิดมาตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะฮะก็เป็นตามดังคาด คำถามที่เข้ามาก็มีหลากหลายนะครับมากมาย เอ่อเราเปิดบริการถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ที่ผ่านมาเราก็ จัดน้องๆมันคอย รับโทรศัพท์แล้วก็ตอบคำถามให้คำแนะนำ แล้วก็รวมถึงการประสานการช่วยเหลือต่างๆ หลังจากที่รับโทรศัพท์รับเรื่อง มาแล้วเนี่ยก็จะมีการบันทึก ลงในระบบแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่ง แบบฟอร์มเนี่ยก็จะมีการลงข้อมูลทั่วไปนะครับ เรื่องของ ปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็มีช่องหมายเหตุให้โน้ตเอาไว้ลองเลื่อนกลับขึ้นข้างบนให้ดูหน่อยนะครับ นะครับเป็นชื่อนามสกุล เลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาวันที่ปัญหามีการติ๊กว่าตรวจ เอ ที เค หรือยัง เอฟ ไอ เอ หรือยังอาการเป็นยังไงนะครับ หลังจากนั้นก็จะลงบันทึกไว้แล้วก็ จะส่งเข้าไปใน ระบบที่เรา สร้างโปรแกรมไว้ซึ่งก็สามารถจะเอามาวิเคราะห์ภาพรวม เกิดเป็นการรวมกลุ่มของข้อมูลได้นะครับวิเคราะห์ได้นะครับก็ทุกคนก็จะมีเฮดโฟนส่วนตัวนะครับก็คอย รับโทรศัพท์นะครับ สายที่โทรเข้ารวมหาเราตอนนี้ สองพัน กว่าสายแล้วนะครับโดยช่วงแรกเนี่ยเฉลี่ยวันหนึ่งประมาณสองร้อยกว่าสายตอนนี้ก็เริ่มลดลงมาตามสถานการณ์ที่การติดเชื้อก็ลดลงแล้วก็ปัญหาเรื่องเตียงเรื่องข้อมูลก็เริ่มคลี่คลายตอนนี้เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณหกสิบสายนะครับโดยช่วงที่ ชุกที่สุดในการโทรเข้าคือช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับ แล้วก็ช่วงส่วนช่วง สิบหกนาฬิกาถึงเที่ยงคืนเนี่ยเราแบ่งกะละแปดชั่วโมงก็ลดหลั่นลงมาส่วนรอบดึกจริงๆคือเที่ยงคืนถึงเช้าเนี่ยก็มีไม่เคยเกินสิบสายครับผม ผมจะบอกว่าสอบถามได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับโควิดเนี่ยก็จะว่าอย่างนั้นเลยก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราดูจากคำถามที่ประชาชนโทรเข้ามาสอบถามแล้วก็ขอความช่วยเหลือหรือขอการช่วยประสานงานเนี่ยก็มีหลากหลายมาก โดยช่วงแรกเนี่ยจะเป็นปัญหาเรื่องการรอเตียงนะครับ ซึ่งมีอยู่ช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยกลางเดือนที่แล้วที่เราเริ่มเปิดเนี่ย มีปัญหาว่าคนไข้ที่ติด เชื้อโควิดในภูเก็ตเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงจุดสูงสุดเลยแล้วก็จำนวนเตียงที่ รองรับเนี่ยก็ปริ่มๆจริงๆเตียงเรามีพอตลอดนะฮะเราไม่เคย ไม่เคยพบว่าไม่พอเพียงแต่ว่ากระบวนการหลังจากที่ ผู้ป่วยตรวจพบว่ามีเชื้อโควิดแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการ ตรวจซ้ำยืนยันผล แล้วก็มีการแยกผู้ป่วยเพื่อจะจัดผู้ป่วยเนี่ยเข้าไปยังสถานที่ต่างๆตามที่เราเตรียมการไว้เนี่ยตามความเหมาะสมกับอาการนะครับนอกจากปัญหาการรอเตียงแล้วข้อมูลอื่นที่ทางประชาชนเข้ามาสอบถามเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นปัญหาเรื่องของเกณฑ์ในการเข้าออกจังหวัดภูเก็ตนะครับปัญหาเรื่องของวัคซีนนะครับว่าฉีดที่ไหนอย่างไร ฉีดเข็มที่สองแล้วผิดนัดจะมาฉีดได้เมื่อไหร่เข็มที่สามลงทะเบียนอีกเมื่อไหร่นะครับ ค่อนข้างดีมากนะครับมีการ โพสต์ในโซเชียลแสดงความขอบคุณนะฮะแล้วก็มีการโทรมาขอบคุณส่วนตัวกับผมก็มีนะแล้วก็มีการส่งขนมมาขอบคุณน้องๆของเราก็มีครับแต่ว่าช่วงแรกก็ต้องยอมรับว่ามี feedback ในทางลบบ้างเพราะว่าเปิดใหม่ๆแล้วก็ ทุกอย่างมันยังไม่เข้าที่เข้าทางนะเพราะว่าเนื้อหาในการประสานหรือว่าข้อมูลในการประสานงานมันหลากหลายมาก ต้องยอมรับว่าช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยเราก็ประสานงานผิดพลาดไปบ้างก็มีนะครับซึ่งก็ก็น้อมรับแล้วก็เอามาพัฒนาปรับปรุง แต่หลังๆวันนี้เราก็คิดว่าอยู่ตัวแล้วนะครับ ครับก็ฝากสุดท้ายสั้นๆนะครับคือ ศูนย์ เจ็ด หก สอง ห้า สี่ สองศูนย์ นะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทุกเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง โควิด สิบเก้า นะครับ ยกตัวอย่างเช่นการประสานเรื่องของเตียงนะครับอาคารเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเรื่องของการขอ วัคซีนนะครับรายละเอียดของการรับวัคซีน ผิดนัดจะทำยังไง เข็มหนึ่งยังไม่ได้เลยนะครับ ที่บ้านมีผู้ป่วยติดเตียงอายุมาก เป็นกลุ่มเสี่ยงยังไม่มีใครไปฉีดให้อะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าการขอข้อมูลการขอใบรับรองแพทย์นะครับว่า จะขอใบรับรองแพทย์เพื่อไปเบิกประกันชีวิตหรือไปลางานนะครับ ทางนี้เราก็มีข้อมูลที่เตรียมไว้ให้ว่าท่านจะต้องไปเจอที่ไหนอย่างไรอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
คุณหมอครับหลังจากที่คุณหมอพาผมเดินไปหลายห้องมากเลยครับที่ศูนย์คลินิกอุ่นใจแห่งนี้ห้องนี้เป็นอีกหนึ่งห้องมีความสำคัญยังไงแล้วก็เป็นจุดไหนครับคุณหมอ
ครับห้องนี้ ก็แทบได้ว่าเป็นหัวใจของการทำงานของคลินิกอุ่นใจเลยก็ว่าได้นะครับห้องนี้เป็น ทีมจิตอาสาที่รวบรวมจิตอาสาทั่วทั้งเกาะภูเก็ตนะครับ เราเรียกสั้นๆว่าทีมบุษยานะครับเป็นทีมที่คุณหมอบุษยาได้จัดตั้งขึ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งความจริงเขาก็ช่วยงานเราทุกภาคส่วนไม่ว่าจะโรงพยาบาลสนามต่างๆและก็สุดท้ายก็มาช่วยในคลินิกอุ่นใจแห่งนี้นะครับหน้าที่หลักก็คือว่า ช่วยในการประสานงาน ไม่ว่าจะเป็นรถที่จะนำส่งไปยังจุดบริการต่างๆไม่ว่าจะเป็น Hospital Community Isolation ต่างๆแล้วก็แม้กระทั่งถึงโรงพยาบาลจุดนี้ก็ น่าจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในกระบวนการรักษาของคลินิกอุ่นใจแห่งนี้นะครับ
ครับดูเหมือนว่าตลอดระยะเวลาการทำงานเปิดศูนย์มาสามสิบกว่าวันตรงนี้จากหลักร้อยตอนนี้เนี่ยเหลือหลักสิบแล้วครับคุณหมออนาคตมีการวางแผนไหมครับว่าศูนย์แห่งนี้เราจะให้บริการลักษณะด้านไหนยังไงบ้างครับ
ครับศูนย์แห่งนี้เรา plan เอาไว้สองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือส่วนที่ จะยังคง call center เอาไว้เพื่อที่จะ support ในเรื่องอื่นๆเช่นเรื่องของ support ทางด้านจิตใจในบางคนที่เกิดความเครียดจาก โควิดก็ก็ตามความเครียดหลังจากโควิดก็ตามหรือแม้แต่กระทั่งความเครียดอื่นๆจากการทำงานอันนี้เราก็จะให้ทีมจิตแพทย์เพื่อที่จะมาคุยกับคนไข้ได้ตลอด ช่วงเวลาที่กำหนดนะครับ ส่วนที่สองก็คือส่วนที่เราจะเปิดรับนักท่องเที่ยวมากขึ้นก็คือเรื่องของ
ครับ
sandbox ที่ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ที่เราจะนับนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศมากขึ้นอันนั้นแน่นอนว่าตัวเลขของการติดเชื้อจากนักท่องเที่ยวก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยอันนี้ก็จะ รองรับเพื่อที่จะนำคนไข้กลุ่มนี้เข้าสู่กระบวนการรักษาแต่อาจจะเป็นในรูปของ Home Isolation หรือว่า Hotel Isolation ที่คนไข้ดูแลตัวเองอยู่ที่ห้องที่กำหนดหรือว่าอยู่ในบ้านของตัวเองอันนี้ ก็น่าจะเป็นโครงการถัดไปที่คลินิกอุ่นใจจะทำ
ครับดูเหมือนว่าสองปีแล้วครับคุณหมอที่บุคลากรทางการแพทย์นะครับได้มีการต่อสู้กับเรื่องของโควิด สิบเก้า ตรงนี้อยากจะให้คุณหมอฝากให้กำลังใจในการทำงานสำหรับบุคลากรหน่อยครับ
ครับความจริงก็ไม่ใช่เฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ที่ที่เหนื่อยล้านะครับประชาชนทั่วไปก็ก็มีความเหนื่อยล้าและก็อดทนกับ ภาวะโควิดมานานมากก็ อยากจะให้ให้กำลังใจด้วยกันนะครับทั้งสองฝ่ายให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็เราก็จะได้ต่อสู้กับโควิดไปด้วยกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะต้องหาแนวทางในการอยู่ร่วมกับโควิด
ทางนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่พาผมมาเดินชมศูนย์คลินิกอุ่นใจนะครับแบบครบวงจรและก็แห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผมยินดีครับ ครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้คือการทำงานอย่างเป็นระบบของคลินิกอุ่นใจแห่งแรกในประเทศไทยซึ่งเป็นศูนย์บริหารจัดการผู้ติดเชื้อโควิดแบบครบวงจร เน้นบริหารจัดการไม่ให้ผู้ติดเชื้อในชุมชนตกค้าง รวมถึงการขยายโอกาสให้ผู้ติดเชื้อทุกรายเข้าถึงบริการที่รวดเร็ว โดยพิจารณาตามระดับความรุนแรงของอาการ และปัจจัยเสี่ยงตามความเหมาะสม ทั้งอำนวยความสะดวกให้เป็นศูนย์พักคอยแก่ผู้ติดเชื้อ จนสามารถจัดหาที่พักได้ ที่สำคัญครับ เปิดให้บริการติดต่อสอบถาม ประสานแบบจุดเดียว One Stop Service Call Center จำนวน ยี่สิบ คู่สายครับ และก็บริการเป็นประจำทุกวันด้วย นี่คือความสำเร็จของระบบสาธารณสุขในจังหวัดภูเก็ต กับการบริหารจัดการโควิดของจังหวัดภูเก็ตอย่างครบวงจร วันนี้หมดเวลาของรายการแล้ว ผมขอลาไปก่อน พบกันใหม่ สวัสดีครับ